สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะมาเตือนภัยทางโซเชียลนะครับ มีการมาแจ้งความอีกแล้วครับ วันนี้อาทิตย์นี้รับไปหลายรายแล้วครับ มีการโทรมาขอเพิ่มเพื่อนทางไลน์แล้วก็ ให้แอบอ้างให้เราส่งเลขบัตร ให้เราส่งสำเนาให้เราถ่ายบัตรส่งไปให้นะครับ ส่งไปให้แล้วก็แอบอ้างว่าเป็นตำรวจนะครับ เอาบัตรไปตรวจสอบแล้วหาว่าเราเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินนะครับ พอเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินก็ให้เราหาสมุดบัญชีธนาคารนะครับขอเลขสมุดบัญชีธนาคาร 4 ตัวสุดท้ายนะครับ ส่งไปให้ นะครับ วันนี้มาแจ้งแล้วครับ วันนี้หนักไปกว่านั้นให้เปิดแอปกรุงไทยนะครับ ให้เปิดแอปโอนเงินนะครับ พอดีเขาจำรหัสไม่ได้นะครับเขาก็เลยไม่โดนหลอกนะครับท่านผู้ชมอย่าหลงเชื่อนะครับ ผมเตือนภัยไว้นะครับ สวัสดีครับ